เดี๋ยวเราต้องมาสัมผัสกับตัวเองเนาะว่ามันสิมีความรู้สึกแบบเลย ลองมันกันเด้อ อ้าวมันคือบ่เข้าหัววะ อุ๊ย อุ๊ย
เนาะ
อุ๊ยคักเด้ตอนเก็บเครื่องคือหน้าบ่เป็นอันนี้นะ
เวลาจ่ายเงิน
เวลาจ่ายเงินหน้าน่ะเด้อเฮ็ดมาดู
สีหน้า
นั่นน่ะ
นั่น
มาเวลาเก็บเครื่องเด้
เอาไปติ๊กสิ
ได้เยอะได้เยอะนี่เนาะทุกคนมาเจอไทยบ้านเดียวกันว่าซ่านอ่ะเดี๋ยวเธอเศร้าไล่เครื่องก่อนเนาะทุกคน
อัน
อ้าวขอบใจ ทุกคนหลังจากที่เฮาไปเลาะซื้อหมากไม้และก็ของกินได้แล้วบังเอิญย่างมาเห็นฮ้านอันนี้ ทุกอย่าง สิบพันกีบ เดี๋ยวกะเกียมไปเบิ่งนำกันเนาะว่าในฮ้านจะมีอันเลอแด่ตัวอ้นมา
พอแต่ย่างเข้ามาในฮ้านเนาะจนว่าตกเจอ จักแม่นมีอันเลอต่ออันเลอพี่น้องเอ๋ย นกละมาสะดุดตาบ่อนถ้วยห้าเบอร์สามสิบพันกีบนี่แหละ คันว่าอยู่เสียงขวางเนาะ ถ้วยงามๆแนวนี้น่ะราคาซาวพันอัพขึ้นไปแล้วเด้อ แล้วนกก็ได้ย่างมาโซนนี้ โตกระทิงบอกว่าเบิ่งแม่กระตุนหัวโล้นๆโตเลอก็มีแต่โตงามๆหนึ่ง นกกระจับตัวนี้ขึ้นมาเฮ็ดดองแดงดองแดงเอาเฮอโตกระทิงเบิ่ง กระทิงก็ว่าคันมักถึกเจอแล้วก็เอาทะแม่ แล้วนกก็ถามกระทิงว่าได้อันเลอแด้โตกระทิงก็บอกมาว่าเนี่ยได้แต่มีดอันเดียวนี่แหละ มาโลเอาแท้เอาว่าหาก็ได้แต่อันเดียวพี่น้องเอ้ย แล้วนกก็ยังบ่ทันไปกันเลยเนาะติดเจออยู่โซนนี้แหง จับน้องเป็ดน้อยลอยอากาศมาแล้วตัวนี้บ่ถึกเจอพันเลอ จับเบิ่งแล้วก็ปะแล้วโตกระทิงก็มาอีกแล้วว่าจีซื้อแว่นนี่ก่อน มันคือเท่ดี ที่เท่แล้วจีซื้อไปเฮอไอบิวหลานอยู่เหือนเนาะทุกคนเอ้ย แล้วนกก็ยังบ่ยอมไปอีก อันคอดหูหนึ่งอันห้าพันกีบสองอันก็สิบพันกีบพี่น้องปาดงามขนาดเลย อันควัดหูคำหาก็เคยเห็น แล้วต่อมาเนาะทางโซนนี้ก็มีแหวนนกกระจับมาเบิ่งอันนี้ถึกเจอนกเด้อแต่ว่าเสียเจออย่างแหงนกเซอร์บ่ได้เนาะเพราะว่านกแพ้คันว่าเซอร์และแม่นเป็นตุ่มออกเต็มเลยพี่น้องเอ๋ยต่อมาเนาะนกก็ยังบ่ไปกันเลยอีกยังจี้เบิ่งการ์ตูนหัวโล้นๆคือเก่าอ้าวจับโตเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยถึกเจอตัวนี้แหงเป็นตาแพงขนาด แล้วนกก็มาเห็นอยู่ทางสั้นลุ่มเนาะจักแม่นโตอันเลอโตอันเลอเต็มเบิดเลย แล้วมาสะดุดตาที่โตอันนี้จักแม่นโตอันเลอตาเยอะๆขายาวๆเป็นแนวนี้พี่น้องเอ๋ยเผอฮู้ว่าชื่ออันเลอก็คอมเมนต์บอกนกเด้อเด้อ
ทางนี้ก็คือโซนขายแว่นพี่น้องเอ๋ย แล้วก็มีอันเลอหลายๆแนวเลย อันเลอพี่เลอนั่น
คือบ่นะ
นี่แม่ค้าสะหัวว่าฮือๆอันเลอพี่เลอ อุ้ยเดี๋ยวเราสิมาเว้าเป็นไทยเวียงเบิ่งบ่จากวิดีโอหนึ่ง พี่น้องอยากเห็นนกเว้าไทยเวียงจันทน์แล้วคอมเมนต์มาเด้อ <laughs> ธิดาได้อันเลอได้แล้ว ว้ายยิ้มไหมยิ้มงามยิ้มงามยิ้มงาม no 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 พี่น้อง อันนี้อ่ะ เห็น
หลังจากที่นกเลาะเบิ่งการ์ตูนหมดแล้วเนาะ นกก็มาบ่อนนี้คือเก่าพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งถ้วยบ่วงควงสามเนาะ มีแต่แนวงามๆเลยพี่น้องเอ๋ย ผู้เลอมาฮ้านนี้เนาะ รับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอน มีเครื่องหลายแฮงเกือบว่าครบทุกอย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วนกก็สะดุดตาอันนี้แฮง จักว่าแม่นอันเลอเหลื่อมระยิบระยับ พอแต่มาฮอดเท่านั้นแหละทุกคน นกจึงฮู้ว่ามันแม่นบิก นกคิดอยู่ในเจอว่ามันต้องแม่นปิ้นปักผม แต่ว่าความเป็นจริงแล้วแม่นบิกพี่น้องเอ๋ย ซื้อไปนี่ได้ทั้งสองอย่างเด้อ ได้ทั้งบิกเขียน และก็ได้ทั้งปิ้นปักผม เวลาอยากเขียนก็เอาไปเขียน เวลาอยากคัดก็เอามาคัด ว้าว คักสุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นเนาะโตกระทิงก็ย่างด้องแดงด้องแดงมา ว่าจิพานกไปซื้อมีดว่าซั่น นกก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าขายอยู่กะเลอ เพราะว่าเครื่องหลายแฮงพี่น้องเอ๋ย พอแต่มาฮอดเนาะก็มาเบิ่งกระเป๋าน้อยนี่ว่าจิไว้ซื้อเสื้อเงินซื้อกระเป๋าตามงบนะพี่น้องเอ๋ย <laughs> หลังจากที่เลือกไปเลือกมาเนาะ นกก็บ่ฮู้ว่าสิเอาอันเดอ ก็มีแต่ว่าเลือกเบิ่งก่อน บอกได้เลยเนาะทุกคนว่าร้านนี้มีเครื่องหลายแฮง แล้วกระเป๋าอันนี้ก็สนเจออยู่ในหนึ่ง แต่ว่าเลี้ยวมาเห็นตัวนี้เนาะ นกก็เลยคิดออกว่าเออจิซื้อไว้เซออุปกรณ์ก่อน เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่เป็นยางแล้วมันก็กันน้ำได้พี่น้องเอ๋ย ถุงหนึ่งสิบพันกีบ นกก็จัดไปเลยสองถุง หลังจากนั้นเนาะ นกก็ย่างด้องแดงด้องแดงมาแถวนี้เห็นเครื่องลิ้นเด็กน้อย ปะทิโทมีฮอดปึ้มอีกพี่น้องเอ๋ย ถือว่าครบสุดเอาแท้เอาว่าเลยเนาะ แล้วสำหรับราคาที่ติดอยู่นำเครื่องนี่นะ เพิ่นว่าคันโตเลอบ่ติดราคาแม่นสิบพันกีบหมด คันว่าโตเลอที่มีราคาเกินนั้นเพิ่นก็จิติดเซอร์เมอร์ มีฮอดเครื่องใช้เฮือนครัว กระโปะกระปุกระเปาะอันเลอก็มีครบหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาทางนี้เครื่องออกเครื่องอินอันเลอของเด็กน้อยผู้เยอะนี่นะ ไปจัดเต็มหมดเลยพี่น้อง และโตกระทิงก็บอกว่าเด้เด้เมื่อกี้หันเอามีดอยู่บ่นี่เด้ มาเลือกเบิ่งแม่ว่าสิเอามีดอันเลอ นกก็ว่าโตกระทิงเอาแบบเลอนกก็เอาแบบพกพาไปกะเลอก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะพี่น้องขา
นั้นแหละนี่เอาแบบ
แล้วนี่เนาะนกก็ตัดสินเจอเอามีดโตนี้อันหนึ่ง ส่วนว่าโตกระทิงกระจกอันนี้ออกมาโซอีก อ้าวเป็นมีดคือกัน แล้วก็พร้อมด้วยแว่นตาเนาะ จิซื้อไปเฮอหลานบิว หลังจากนั้นเนาะนกก็ย่างมาแถวนี้บ่จักว่าจิมาซื้ออันเลอ แต่ว่าเลือกเบิ่งเฮอซะเจอก่อนพี่น้องเครื่องหลายแฮง บ่ฮู้ว่าจิซื้ออันเลอแด่พี่น้องเอ๋ย แหน่มาโซนนี้อีกแล้วมาเห็นบ่วงเกาหลังเนาะ หรือว่าจองเกาหลัง หรือว่าอันเกาหลังนี่แหละ เอิ้นโตอ้นมาว่าอ้นอ้นโตมักคันหลังนะซื้ออันนี้ไปแม่พอจิบ่ได้ใส่ผัวเกาหลังเฮอเทื่อมือว่าซั้น แล้วนกก็เอาไว้คืนเนาะ เพราะว่านกมี
มามามาตัวอ้นได้อันเลยได้แล้วตัวอ้น
ได้แต่เท่านี้
แม่เพลเลยได้เอามาเบิ่งดู แม่พี่เลอแด้
อันนี้แม่นน้ำยากันยุง
น้ำยากันยุงกันเฉพาะยุงอ่ะ
อัน แม่นแล้วคนกับกันคือกัน <laughs> อันนี้แม่น
คนกับกัน กันคนขี้เหล้าได้ปะ
กบ
โกบอันนี้คือโกบมักแหงทุกคน
อันนี้ก็คือกบ
มีแว่นตาอีก
อันนี้แว่นตา
ว้าวว้าวพี่น้อง
อันนี้งู
เอาอยู่ใส่
ไข่แต่บโดด
<laughs> ไปรอทางพี่
ไข่แต่บโดด
มันบ่ย้านเลย
อันนี้คือตัวกระทิง ได้ได้อะไรได้
เนี่ยรู้รู้
ถงถงสองอันให้แม่นของนกแล้วก็มีดอันหนึ่ง
เอาเลยยานเจ้า
แว่นตาอีกที่ซื้อไปให้หลานว่าสันแว่นตาพี่น้องเลยเดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกเนาะว่าสิได้อะไรได้
เนี่ยเอาอันขั้นลิ้นอันนี้นี่นะ
อ่ะได้อะไรบ่จักแม่นอะไรเบิ่งสาวนกเบิ่งดูแม่นอะไรตัวอะไรนี่เบิ่งโอ้แพงเด้อแพงเด้อแพงเด้อว้าวอู้แพงแพงไหม
เอาไป
ให้น่าตกใจดูได้ให้น่าตกใจดูได้
แพงไหม น่าตกใจได้ตกใจได้
อู้ เลยวะ
โอ้ยอันนี้ก็คือหลานนกเนาะทุกคนได้ปีปลายแล้วคนนะถึกเจอเฮงไปแล้วแบบนี้
อืม
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาสัมผัสกับตัวเองเนาะว่ามันซีมีความรู้สึกแบบเลยลองมันกันเด้อเอ้ามันคือบ่เข้าหัววะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคักเด้ลองมึงไหมบอกกับเจ้าซื้อหน่อยอีกทุกคนคักได้ลองมึงไหมอู้อ้นแบบมันผ่อนคลายได้ดีขนาดเด้อนี่นะนี่นะ
สี่ห้าห้าสิบ
ลองไหม
เจ้า
ก็พ่นขายตัวก็เอาบัตรตัวเจ็บเส้นตัวเฮ็ดเวียกแล้วตัวก็เอามันไป
เอาอันนึงกัน
อันนี้สิบห้า
ยวม อันนี้สิบห้าป่ะคือกันป่ะ
ป้าพี่น้องเลาะแท้เลาะมาหากระทิกเจือเดียวนี่แหละ
มันหลาย
เนี่ย
อันนี้สิบห้าป่ะ
เออ
เออ
เนี่ยสาวสาวสาวเกานำอุ้ยอันนี้สีเขียวเดี๋ยวไปเลาะเบิ้งสีชมพู
หรือว่าอันนี้จะเปลี่ยนสี
ก่อนนะนกจะเปลี่ยนสีก่อนพี่น้องอันนี้สีเขียวนกไม่เอาเดี๋ยวนกจะมาเอาสีนี่เลยนี่เลยอุ้ยมาแข่งสีชมพูไปไปเช็คบินก่อน
อันนี้ก็สิบพันอีก
พี่ดา
มันเป็นญาติลิ้นใส่กระพงในวินนะสิบพัน
เป็นพ่อเลอของเขา
โอบินเลยได้บอก
อู้คักได้
เอาเลยที่หันเอาแล้วแม่สิบพันเอาไปยวมแล้วค่ะนี่
เอาอันนึงแล้ว
ยาก
นะได้ของลิ้นมือเอาลองหยุ่มมั้งไงหยุ่มเองบ้าง
มื้อใดเฮ็ดมื้อใดเฮ็ดโครงการเมื่อยๆก็
เอ็นอะไรยุ่มนี่
เอาเสื้อเลยแหละ
เอาเสื้อแล้วยวมเลยวะ
เออเออหยุ่มไง
เอ็นอะไรนี่
จะมาหยุ่มจะมาหยุ่มมันจะไปทื่อก่อนเนาะเบิ่งไหม
เอ็นอะไรทุกคนยวมแบบซี่วะ
เบิ่งไหม พนักงานเพิ่นกระจนหัวขวัญพี่น้องมาอินอันนี้อยู่ฮะ
เอ็นอะไรนี่
โอ้ตายแล้วเสียทรงไปเลยเอาเจ้าบ่แม่นไทยเชียงขวางเหรอ
ไทยเชียงขวาง
ไทยเชียงขวางมาอยู่เวียงแล้วอันลืมอันเลอพัดว่าอีกมา
นั่นแหละ เรา
เอาอยู่บ้านเด้อ
ว่าไทยเชียงขวางก็ได้ที่นี่
ว่าไทยเชียงขวางอะไรไทยไทยเชียง
เอาพี่น้อง
เออไทยเชียงขวางมาเจอกันว่าซั่น
นี่ อุ้ยมาเจอไทยเชียงขวางอีก
สบายดี
เจ้ามาอยู่เวียงดนแล้วว่ะอ้นเอาไม้ให้เศร้าบ่ได้
มาได้ปีนึงแล้ว
มาได้ปีหนึ่ง
บ่ต้องเปิดไมค์ก็ได้แต่ลอง เออมันยังเออเออบ่
บ่ใส่ก็ได้
เออจับเอาก็ได้เออ
หาคนบ้านเดียวกันนะนะเมื่อมาเจอกันสบายดี
เอามาได้ปีหนึ่ง
แม่น
อันนี้เนาะทุกคนเอาอยู่บ้านเหลือ
อยู่บ้านแหลง
อยู่บ้านแรงเออบ้านแรงเขาก็กลายไปกลายมาตลอดแต่ว่าเราบ่ได้แวะพี่น้องเอ๋ย
เมืองคำ ไปมื้อหน้าก็ไปแวะไปยามแด่
ไปแวะโดยไปแวะ อันนี้แหล้วเนาะทุกคนเมื่อกี้อันเศร้าได้ยินนกเว้าว่าอันเลอพี่เลอและเศร้าอันลีหัวอยู่เสียนะ
อ้าวบ่ต้องว่าไอ้เจอขวด
เออมาเวียงแล้วลมไทยเวียง
เออ
เขาบ่เข้าใจเดะ
มาเวียงและลมไทยเวียงกะเจ้าจิบ่เข้าใจพี่น้องเอ๋ยแต่บ่เข้าใจก็ย่าเนาะเฮาก็เข้าเจอเองแล้วพอบัดว่าอีกอันนี้เนาะทุกคนมาเจอไทยบ้านเดียวกันว่าซ่านอ่ะเดี๋ยวเฮาเศร้าไล่เครื่องก่อนเนาะทุกคนอ้าวขอบใจ
เล่นฮอกโอ๊กมานี่นะ กันว่ากัน
อ่ะตัวอ้นจัดเต็มให้น้องเลยเอาหน่อยได้
โอนเอาก็ได้นะ
ฮะ
โอนเอาก็ได้นะ
โอนเลยไม่มีเงินสด ทั้งหมดถึกเท่าเลยอ่าสองแสนสามสิบพันกีบพี่น้องเอ๋ยถ้าว่าเป็นเงินบาทนี่ก็น่าจะประมาณร้อยหนึ่งกับหกสิบพันแล้วเนาะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยตัวอ้นเอายิ้มได้ไหมตอนสแกนเงินตอนจ่ายเงินนี่ก็ยิ้มได้ไหม
เวลาจ่ายเงิน บัดตอนเก็บเครื่อง
เออ
สองแสนสามสิบพันเนาะ
ตอนเก็บเครื่องคือหน้าว่าเป็นอันนี้นะ
เวลาจ่ายเงิน
เวลาจ่ายเงินนะน่ะเด้อเฮ็ดมาดูนั่นนั่น
สีหน้า นั่น
ว่าเวลาเก็บเครื่องเด้
เอาไปติ๊กสิ
ได้เยอะได้เยอะไปนำกันได้พี่น้องเอ๋ย
สำเร็จแล้ว
อ้าวสำเร็จแล้ววันนี้ <laughs> บ่สู้หน้าปานเลย
<laughs> แนวนี้ก็ได้เอาคือ
ไปพี่น้องเดี๋ยวกาติดตามเบิ่งตอนต่อไปเนาะว่าเฮาสิไปเลาะกันเลยได้บัดนี้